Czinger ยี่สิบเอ็ด ซี ไฮเปอร์คาร์ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แรงม้า ผลิตจำนวนจำกัดเพียง แปดสิบ คันเท่านั้น Czinger ชื่อนี้อาจจะทำให้หลายๆคนต้องสงสัย เพราะบริษัทผู้ผลิตไฮเปอร์คาร์สัญชาติอเมริกันนี้ ก่อตั้งได้เพียง หก ปีเท่านั้น และยังมีเพียงผลิตภัณฑ์เดียวที่เปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการในอเมริกา ก็คือเจ้า ยี่สิบเอ็ด ซี ที่เป็นไฮเปอร์คาร์ระดับเทพ ที่พกพากำลังสูงสุดที่มากมายถึง เก้าร้อยห้าสิบ แรงม้า Czinger ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบห้า โดยอยู่ภายใต้บริษัท Divergent โดยรับหน้าที่เป็นผู้ออกแบบและผลิตรถยนต์ระดับ High-End โดยเปิดตัวบริษัทด้วยรถต้นแบบ Blade ในปี สองพันสิบหก ที่ใช้เครื่องยนต์และระบบส่งกำลังมาจาก Lancer Evolution Turbo โฟร์ เจ็ดร้อย แรงม้า แต่กับโมเดลที่ผลิตจริงนั้นค่อนข้างแตกต่าง เพราะมันพกพาเครื่องยนต์ Flat Plane Crankshaft วี แปด ขนาด สองจุดเก้า ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุดมากถึง เก้าร้อยห้าสิบ แรงม้า ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบต่อนาที โดยเครื่องยนต์ชุดนี้จัดวางตำแหน่งบนกลางตัวรถ พร้อมกับระบบส่งกำลังแบบไฮบริดที่ผสมสารเทคโนโลยีที่ทันสมัยไว้มากมาย เควิน และลูคัส Czinger สองพ่อลูกที่พัฒนาเจ้า ยี่สิบเอ็ด ซี ขึ้นมา ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถไว้อย่างน่าสนใจ เครื่องยนต์นั้นประกอบเข้ากับระบบส่งกำลัง Hydraulical Accurate เจ็ด Speed Sequential Transaxle ซึ่งได้รับการออกแบบภายในบริษัท โดยได้ อีวาน บราดี ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ของการสร้างรถแข่งมารับหน้าที่เป็นหัวหน้าวิศวกร ได้อธิบายกลไกการทำงานของระบบเกียร์นี้ไว้ว่า มันสามารถข้ามเกียร์ได้เหมือนกับเกียร์แบบ ดี ซี ที ไม่เพียงเท่านั้น ยี่สิบเอ็ด ซี มาพร้อมกับส่วนประกอบเสริมระบบไฟฟ้า แปดร้อย โวลต์ ที่ชาร์จโดยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบจลศาสตร์ ซึ่งคล้ายกับที่ใช้ในรถฟอร์มูล่าวันล่าสุด ระบบดังกล่าวสามารถเพิ่มกำลังเครื่องยนต์ได้ หนึ่งร้อย แรงม้าที่ล้อหลัง ขณะที่ให้กำลังมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ ขับเคลื่อนล้อหน้าแบบแยกซ้ายขวาด้วยการติดตั้งแบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยไฟฟ้านี้ เอาต์พุตของระบบทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แรงม้า และแหล่งจ่ายพลังงานจะเป็นแบตเตอรี่ขนาด สองจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่สามารถทำให้ ยี่สิบเอ็ด ซี สามารถเดินทางด้วยกำลังไฟฟ้าล้วนๆ ได้ในระยะทางสั้นๆ Czinger ยี่สิบเอ็ด ซี ถือเป็นไฮบริดไฮเปอร์คาร์หน้าใหม่ของวงการยานยนต์จากลอสแอนเจลิส งานดีไซน์ได้แรงบันดาลใจจากเครื่องบินตรวจการที่เร็วที่สุดในโลกอย่าง Lockheed เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด Blackbird ตัวถังแบบคาร์บอนไฟเบอร์ ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์รอบคัน สามารถสร้างแรงกดได้ เจ็ดร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม ที่ความเร็ว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกเหนือจากประสิทธิภาพที่เหนือชั้นแล้ว สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นที่สุดของ Czinger ยี่สิบเอ็ด ซี คือ วิธีการสร้างผ่านวิศวกรรมการคำนวณ ชิ้นส่วนของรถแต่ละชิ้นได้รับการออกแบบและปรับแต่งโดย เอ ไอ ให้มีน้ำหนักเบาและแข็งแกร่ง จากนั้นทำให้เป็นจริงด้วยการผลิตแบบการพิมพ์ สาม มิติ กระบวนการนี้ทำให้เกิดโครงสร้างที่ซับซ้อนและดูเป็นธรรมชาติ น้ำหนักรถเปล่าอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมเท่านั้น ภายในห้องโดยสารของ Czinger ยี่สิบเอ็ด ซี ถูกออกแบบให้อยู่กลางลำตัวรถ เพื่อการกระจายน้ำหนักดีที่สุด ส่วนที่นั่งผู้โดยสารจะอยู่ทางด้านหลัง ฟีลลิ่งจะเหมือนกับการนั่งเครื่องบิน ตกแต่งด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์แทบจะทั้งหมด จอมาตรวัดความเร็วแบบจอสีให้มาขนาดใหญ่ แสดงข้อมูลได้อย่างละเอียด ขนาบซ้ายด้วยจอสัมผัส ควบคุมระบบปรับอากาศ หรืออุปกรณ์ภายในรถ ปรับโหมดการขับขี่เลือกได้สี่รูปแบบ Eco Wet Tour Sport และ Track หัวใจหลักเครื่องยนต์ของ Czinger ยี่สิบเอ็ด ซี มาจากเครื่องวางกลาง วี แปด ขนาด สองจุดแปดแปด ลิตรเทอร์โบคู่ ประสานพลังกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ลูก ให้พละกำลังสูงถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แรงม้า สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนน่าตกใจ ด้วยเวลาเพียง หนึ่งจุดเก้า วินาทีเท่านั้น และ ศูนย์ถึงสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง สิบห้า วินาที และ ศูนย์ถึงสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง ยี่สิบเก้า วินาที สามารถทำความเร็วสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่งกำลังด้วยเกียร์ เจ็ด สปีด Sequential ที่ทาง Czinger พัฒนาขึ้นเอง ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ สำหรับการผลิตนั้น Czinger ยี่สิบเอ็ด ซี หนึ่ง คัน จะต้องใช้เครื่องจักรที่ทันสมัย บวกกับแรงงานของมนุษย์ในการสร้าง จึงจะต้องใช้ระยะเวลาในการผลิตที่ค่อนข้างนานเป็นพิเศษ โดยส่วนหนึ่งของระยะเวลานั้นจะเป็นการทดสอบก่อนการส่งมอบ โดยผู้ที่สั่งซื้อตัวรถนั้นจะต้องรออย่างน้อยๆ เป็นระยะเวลา สิบหก เดือน Czinger ยี่สิบเอ็ด ซี มีให้เลือก สอง แบบคือ แบบ Low Drag และแบบ High Downforce ซึ่งทั้งสองแบบได้ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว โดยจะทำการผลิตออกมาเพียง แปดสิบ คันเท่านั้น ส่วนมูลค่าของตัวรถนั้นจะเริ่มต้นที่ สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หกสิบห้า ล้านบาท ราคานี้ยังไม่รวมภาษีนำเข้าของประเทศไทย หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม ทาง ninety-three Million Channel จะไม่พลาดอัปเดตให้ทราบอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ